สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็พ่อนิ่มก็กำลังแพ็คนะคะ หน่อไม้ซีนหน่อไม้นะคะ
ไม่จากโลน สองสามสี่ห้าหก
นี่นะคะหน่อไม้ของเรา เราเอาแกะพร้อมกินได้เลยนะคะ ต้มไว้แล้วเดี๋ยวอาจจะแช่ฟิตไว้เดี๋ยวพ่อ อืม
ฟิตต้องฟิตนะเพราะว่า
เดี๋ยวลองฟิตไว้ลองลองดูนะคะ
ถ้าไม่ฟิตนะความเย็นมันไม่ถึงกลัวมันบูด
กลัวมันเสียเนาะก็เลยต้องเอาเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ
เออ
ทำใหม่
ลอง ลองใหม่
คิดใหม่ทำใหม่ อันนี้คือจืดเรียบร้อยนะคะ ไปก็สามารถแกงได้นะคะ นี่แล้วก็ปิดปากถุง อันนี้เป็นถุงที่หนามากนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ อันนี้มาแต่ไหนนี่ เปลือกมันบ่ เดี๋ยวเราจะแช่นะคะ ตู้เย็นก็น่าจะพอ เพราะว่าที่บ้านก็มี ที่นี่ก็มีนะคะ นี่นะคะ ได้สิบกิโลแล้ว อ๋อ พ่อนิ่มก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ เอาไปแช่ไว้เลย นี่นะคะ ใส่ได้เยอะเลยค่ะ เห็ดเผาะก็ยังอยู่นะเนี่ย เพราะตู้เย็นใหญ่มากที่บ้านอีกนะคะ เราก็เลยได้ตู้เย็นจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็สนุกฟิตเลย อ้าว ยังมีตู้แช่อีกนะคะ แต่ว่าเราใช้ตู้เย็นก็น่าจะพอ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูสามสาวก่อนนะคะ ว่าทำอะไรอยู่ ไปส่องดูสิ ให้ฟางไปแล้วนะคะ โอ้เห็นแต่แสงตา นอนแล้วหนึ่งตัวนอนแล้ว ว่าไงคะ สาวสาว ว่ายังไง โอ้กินฟางหมดแล้วบ่ลูกบ่หืม อืม กินฟางหมดแล้ว เก่งมากเลย เดี๋ยวเอามาใส่ให้ใหม่ไปกินรางที่สองนะ นู่นลุงเรืองก็กินฟางอิ่มแล้ววันนี้พาเลทนะคะ แม่ลุงเรืองก็พาเลทมากเลย ไหนดูสิ ว้าวสีสุกนอนแล้วบ่ลูกบ่ โอ้นอนแล้ว เคี้ยวเอื้องแล้ว อ้วนจะม่ำเชียว นู่นนะคะแม่ลุงเรืองก็ ว่าไงจ๊ะ โอ้กินฟางจนอิ่มเลยลูก ชอบกินฟางหญ้าสดไม่ชอบเท่าไหร่ ท้องป่องแล้วค่ะ วันนี้น้องอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วิ่งทั้งวันนะคะ วิ่งจนเข้าไปถึงบ้านใหญ่เลยวันนี้ แต่ดีที่มีคนจับให้ค่ะ แล้วก็พาไปกินที่ สวนไผ่นะคะเมื่อค่ำๆนี้ ว่าไงคะ เมื่อเช้าแม่ไปหาออเดอร์หน่อไม้ก็เลยไม่ได้พาไปแต่เช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยพาไปแต่เช้านะ ไม่โกรธกันนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก่อนที่จะไปเกี่ยวเอ่อไปหาหน่อไม้คุณแม่ก็เกี่ยวมาให้แล้วนะคะทุกคน <laughs> ไม่อารมณ์เสียนะคะ ขอโทษกันแล้วกัน นะคะ ลุงเรือง ฝนก็ตกแรงด้วยนะคะก็เลยไม่ได้เอาน้องไปแต่เช้า เพราะกลัวไม่สบายเมื่อเช้านี้ฝนแรงตอนที่เราไปหาหน่อไม้เนี่ยยังไม่ตกค่ะ เราไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ตกนะคะนี่อุ้ย ดูสะอาดสะอ้านเลยค่ะ อ้วนมาก โดยเฉพาะแม่เขานะคะเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะ เพราะว่าช่วยนะคะ แพ็คหน่อไม้ วันนี้เราจะแกะ ออกนะคะ เปลือกพร้อมกินได้เลย ก็จะลองฟิตดูนะคะ หน่อไม้ของเราก็อาจจะส่งไปที่กทมนะคะ แล้วก็ อำนาจเจริญนะคะ พรุ่งนี้ก็ส่งแล้วนะคะ มีหน่อหวายด้วยนะคะ มีจิ้งหรีดด้วย แล้วก็มีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะ พรุ่งนี้เช้าอาจจะได้ไป หาแต่เช้าด้วยนะคะ ไม่รู้จะทันไหม แต่ว่าพยายามให้ทันนั่นแหละนะคะ ไปหาตอนเช้า อาจจะดึกแล้วเนาะ วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ ทุกคนก็เป็นคลิปไปนะคะ เดี๋ยวทำกับข้าวทานกันก่อนนะคะ ก็มีลูกชายนะคะ ช่วยมาแพ็ค ส่วนชายเล็กยังไม่มาจากแข่งกีฬาอยู่นะคะ ไม่รู้จะมาถึงกี่ทุ่ม ปกติน้องก็น่าจะมาถึงประมาณสัก สามทุ่มนะคะ แต่ละรอบ เพราะว่าไกลไปที่สกลนครนู่นนะคะ ไปแข่งกีฬา ขอตังค์พ่อไปสองร้อย ค่าสนามด้วยนะคะ ไม่รู้ยังไงน้องเขาชอบเขาก็เลยเออไปนะ ก็แล้วแต่เขา ถ้าห้ามก็ ยังไงอยู่ ก็สงสารก็ให้ไป จะไปทุกวันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้เพื่อนก็ไม่ไปแล้วล่ะ ออกรอบทุกวันเสาร์ นี่แหละคุณแม่ก็เดี๋ยวก็พากันทานข้าวนะคะ จะให้ชายใหญ่ตำส้มตำ ก็มีอยู่กุ้งก็ยังเหลือนะคะ แล้วก็มีหมูด้วย ต้มเครื่องในหมูก็มี เพราะว่าพ่อนิ่มซื้อเมื่อเช้านะคะ แล้วก็จะให้ น้องๆนะคะ น้องหมาด้วย อะไรที่กินง่ายๆ แล้วก็กินไปก่อนนะคะ กินแล้วก็นอนอาบน้ำนอน พ่อนิ่มก็จะให้อาหาร สองหนุ่มแล้วนะคะ โอ้โห กล้วยของเราก็ เครือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ทุกคนเนี่ย เป็นที่จับจองของแม่ค้าละ เราก็จะลองกินลองดูนะคะ กล้วยเครือนี้ยังไม่ได้กินเลยนะคะ จะลองชิมนี่แหละ เดี๋ยวลองกินส้มตำก่อนวันนี้นะคะ โอ้ นี่ชมบรรยากาศ นั่นพ่อนิ่มเรียกแล้ว เรียกสองหนุ่มแล้วหนูวายกับ เจ้าอ้วนแล้ว ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ อ้วนอยู่ไหนพ่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ้วนอยู่ไหน อันนี้เป็น อันนี้เป็น หัวใจนะคะ แล้วก็มาตรงนี้อีกก็เป็นนกยูงลำแพนนะคะ เราต้องมาส่องด้านหน้า อันนี้จะส่องด้านหาง นี่ไงนะคะ นกยูงลำแพนนะคะ ส่วนกวางนั่นก็ เราส่องด้านนู้นก็ได้อยู่ค่ะนะคะ กวาง อันนี้จะเป็นกวางคู่นะคะ ทุกคน สวยงามนะคะ ขึ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้ตกแต่งไปแต่ละวัน อันนี้ดอกอะไรนะ บานบุรีสีเหลืองนะคะ ก็มีพวกหญ้ามาปนอยู่ อุ้ยสวยมากเลย อุ้ยดอกเยอะด้วยนะคะ นี่ ดอกเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเกี่ยวมาเกาะหญ้าออกให้ นี่นะคะ กวางคู่นะคะ แล้วก็หงคู่ หง หงไม่คู่นะคะ หงช้างคู่ค่ะ อันนี้เป็นหงนะคะ ไม้ดัด อันนี้เป็นหัวใจนะคะ ว้าว อันนี้คุณแม่ตัดออกไปเยอะนะคะ ก็เลยหัวใจไม่พองโตเท่าไหร่นะคะ ก็คงจะประมาณนี้ละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ